สวัสดีผม Apple Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ครับวันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ครับโชว์รูม Ford ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับวันนี้เราอยู่กับรถรุ่นสปอร์ตที่เป็นแพ็กเกจนะครับราคารถ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน เพิ่มแพ็กเกจอีก ห้าหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็เพิ่มสีอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับเป็นสีส้ม Sedona Orange นั่นเองนะครับถือว่าเป็นสปอร์ตแพ็กเกจเนี่ยเป็นตัวขับสองนะครับที่เป็นตัวรองจากตัวเทรนด์สปอร์ตนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับคันนี้เป็นรถของพี่เฟรนนั่นเองนะครับเราก็จะทำการส่งมอบกันวันที่แปดนะครับพี่เฟรนเนี่ยเป็นแฟนของเพจ ฟอร์ด แอปเปิ้ล นะครับก็ทักเข้ามาแล้วก็ขอเสนอรายละเอียดของตัวรถรุ่นสปอร์ตคันนี้ผมก็ได้คุยกับพี่เฟรนครับแล้วก็พี่เฟรนตัดสินใจจบจองนะครับแล้วก็ จัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็เบิกรถให้กับพี่เฟรนได้เลยครับแต่คันเนี้ยพี่เฟรนเลือกชุดแต่งเองทั้งหมดเลยนะครับว่าชุดแต่งเนี่ยพี่เฟรนขอเป็นแบบที่พี่เฟรนเลือกนะครับเราก็จัดให้เลยนะครับแต่คันนี้เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดของตัวรถกันครับว่าผมเนี่ยแต่ง รถคันนี้ให้กับพี่เฟรนเป็นแบบไหนบ้างนะครับแต่เรามาดูกันเลยนะครับ กระจังด้านหน้าเนี่ยเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นเรียกว่าเป็นแบบ Raptor วี หก เป็นสีดำด้านครับตัดกับเป็นสี Ford ที่เรียกว่าสีตัวนี้ตรงสีกับตัวรถเลยนะครับคือเป็นสีส้มนั่นเองครับมีไฟสามจุดตรงกระจังหน้าด้วยเป็นสีขาวนะครับกระจังหน้าปกติเราเห็นเป็นสีส้มใช่ไหมครับอันนี้พี่เฟรนขอเป็นสีขาวครับเราก็จัดให้เลยเป็นสีขาวนั่นเองนะก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับรุ่น Sport Package นะครับคันนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาด้วยนะถ้าเป็นตัวที่ไม่ได้เพิ่มเนี่ยก็จะไม่มีให้อันนี้เพิ่มกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ในตัวของกันชนด้านล่างครับพี่เฟรนเลือกเป็นชุดแต่งของ Victor นะเป็น Victor ที่เรียกว่าตอนนี้เป็นเป็นที่เรียกว่าเป็นที่นิยมของตัว Next Gen ที่เป็นตัว Everest นั่นเองนะครับก็ Victor แบบนี้นะครับข้างเป็นสีเทาของตัวชุดแต่งของ Victor นะครับสัญลักษณ์ Victor Body Kit Design นั่นเองนะครับก็ Victor สวยๆแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี แสงสีขาวสำหรับรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะครับเราเลี้ยวไปทางไหนล้อไปทางไหนไฟตัดหมอกก็จะติดตามล้อนะครับซ้ายไฟตัดหมอกก็ติดขวาไฟตัดหมอกก็ติดนั่นเองเป็น แอล อี ดี แสงสีขาวเลยนะครับ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะก็มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดเลยนะเป็นรุ่น Sport Package นะก็เซ็นเซอร์มาสี่จุดนะครับ ระบบกล่องด้านล่างเขาเรียกว่าเป็นระบบเรดาร์นะครับ Adaptive Cruise Control เนี่ยเมื่อเราเปิดระบบใช้งานเนี่ยก็จะทำให้รถเนี่ยมันวิ่งโดยอัตโนมัตินะครับก็แล้วก็มีเบรกช่วยด้วยนะครับเวลาลูกค้าขับรถตามกับรถคันหน้าเนี่ยรถเราเนี่ยจะเบรกอัตโนมัติกับรถคันหน้านั่นเองนะครับสามารถล็อกความเร็วได้นะครับลูกค้าก็สามารถกดบังคับที่พวงมาลัยได้เลยนะครับเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานร่วมกับระบบ Stop and Go นั่นเองนะครับเป็นระบบที่เรียกว่าออกตัวกับรถคันหน้านะครับรถเราหยุดรถเราออกตัวกับรถคันหน้าได้ด้วยนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าชุดแต่งวิกเตอร์ก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของด้านล่างครับหูลากจูงสองจุดนะครับอันนี้ก็ยึดติดติดยึดกับแคสซีรถเลยนะครับสองข้างเลยซ้ายขวานะครับก็เพื่อที่จะให้ลูกค้าสามารถลากจูงจากด้านหน้าได้นะครับก็แข็งแรงทนทานนะครับติดกับแคสซีรถเลยนะครับแล้วก็เราเสริมด้วยแผ่นกระแทกด้านล่างนะครับอันนี้เป็นของ Outlander สีแดงแบบนี้นะครับก็ กันแคร้งด้านล่างนะเวลาเราขับทางที่มันเป็นออฟโรดเนี่ยถ้ามีมีเศษดินเศษหินของแข็งเนี่ยจะกระแทกเครื่องยนต์ตัวนี้ก็สามารถ save เครื่องยนต์ได้นะเพราะว่าเครื่องยนต์ของเราหน้าเครื่องจะมีพวกคอมแอร์ต่างๆนะครับหม้อน้ำต่างๆที่มีส่วนสำคัญกับเครื่องยนต์นะครับก็กันกระแทก ของตัวช่วงล่างได้ดีนะครับ มาที่ด้านบนนะครับด้านบนของเราเนี่ยรุ่น Sport Package จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ Multi Reflector เป็นแสงสีขาวนะครับมาพร้อมกับไฟ C clamp เป็นรูปตัว C แบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ที่เรียกว่าไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะครับไฟ แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับเวลาเราเปิดกลางคืนเนี่ยแสงก็จะสว่างนะครับในเวลาที่เขาขับถนนทางที่มันมืดนั่นเองนะครับไฟเลี้ยวสีส้มอยู่ตรงไฟทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เราก็ครอบด้วย ไฟหน้าเป็นสีดำด้านตรงรุ่นของรุ่น Everest เลยนะครับก็จะเป็นทั้งหมดของตัวครอบไฟหน้าเป็น accessory เสริมที่เราใส่กับ รถลูกค้านั่นเองนะครับสามารถใส่ได้ตั้งแต่ตัวเทรน ยันตัวท็อปสุดเลยของตัว Everest นั่นเองนะครับ ฝากระโปรงของรุ่นสปอร์ตหรือรุ่น Next Gen ทั่วไปตั้งแต่กระบะ เริ่มต้นยันตัวกระบะท็อปเนี่ยก็จะเป็นแบบที่เรียกว่าเส้นขอบมุมตัดเนี่ยเขาจะทำมา ให้มันลู่ลมได้ดีนะครับรับลมได้ดีที่เรียกว่าเป็นแบบ aerodynamic นั่นเองนะครับก็ทำให้รถเนี่ยมัน สามารถวิ่งให้มันแบบ ราบนิ่งขึ้นนะครับไม่ตื้อลมนั่นเองนะครับแล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger ติดมาให้ด้วยสำหรับรุ่นสปอร์ตนะครับก็เป็นอะคริลิกสีดำด้านคำว่า Everest นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูภายในเครื่องยนต์ของตัว Everest Sport กันบ้างครับว่าแพ็กเกจเนี่ยเขาเพิ่มอะไรบ้างนะครับ ของตัวเครื่องยนต์นะครับ Everest Package เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบแถวเรียงนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าอัปเกรดบล็อกใหม่นะครับแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรเลยเป็นเครื่องยนต์ EcoBlue นั่นเองนะของตัว Next Gen นะครับ เครื่องยนต์นะครับก็ทำมาเพื่อที่จะรองรับระบบไฟฟ้าในอนาคตของตัว Everest นั่นเองนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเราเป็นที่เรียกว่าเป็นของเหลวนะครับมีน้ำยาฉีดกระจกเป็นกระปุกสีน้ำเงินนะครับแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้มีตำแหน่ง max แล้วก็ min บอกอยู่นะครับลูกค้าก็สามารถเช็คของเหลวต่างๆเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับควรเปิดฝากระโปรงเช็คของเหลวต่างๆเพื่อเราจะได้เดินทางไกลแบบขับรถแบบมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็หม้อลมเบรกตัวนี้ของเราเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ Electronic Brake Booster ครับที่นิยมใช้กับรถยนต์ไฮบริดแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้านะครับถ้าเป็นตัวเอเวอเรสต์ธรรมดาจะเป็นหม้อลมเบรกแบบปกติอยู่นะอันนี้ถ้าเพิ่มแพ็กเกจก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันนะเครื่องยนต์ของเราเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นซิงเกิลเทอร์โบก็จะมีเทอร์โบลูกเล็ก ลูกหนึ่งนะครับก็ช่วยให้รถเนี่ยมันรอบของเครื่องยนต์เนี่ยมัน speed ได้ดีขึ้นเวลาเราเร่งแซง speed ของตัวรถนั่นเองนะครับก็ทำให้รอบมันไวขึ้นนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเลยนะครับ พัดลมไฟฟ้านะครับตัวนี้เราก็อัปเกรดใหม่นะครับจากของเดิมเนี่ยที่เราต้องคอยเติมน้ำนะครับรุ่นใหม่แหละไม่ต้องเติมแล้วครับตัวนี้เป็นแบบรีเลย์คอยวัดอุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์พัดลมไฟฟ้าแปดร้อยวัตต์เลยนะครับตัวนี้ก็ทำงานแยกส่วนกับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็ของเครื่องยนต์พัดลมไฟฟ้าก็ของไฟฟ้าแยกส่วนกันไม่ทำงานร่วมกันแล้วนะครับ ไดชาร์จของเดิมเขาเป็นสองร้อยสิบเราเปลี่ยนเป็นสองร้อยห้าสิบนะครับเพื่อที่จะให้จับคู่กับตัวแบตเตอรี่ที่เรียกว่าเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ตัวนี้นะครับก็เวลาลูกค้าชาร์จไฟใน รถเนี่ยก็ทำให้ไฟเนี่ยมันเสถียรมากขึ้นไฟไม่กระชากไฟในในตัวของระบบรถนั่นเองนะครับก็ถือว่าแบตเตอรี่ เอ ที เอ็ม เนี่ยก็เป็นแบตลูกใหญ่นะครับที่ขับที่เส้นทางออฟโรดได้นะเวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ยก็จะขึ้นไต่หินค้างบนเนินก็ได้ครับทำเพราะว่าแบตนี้เรามีที่เรียกว่าซีลนะครับที่ว่ากันการรั่วซึมของน้ำกลั่นนั่นเองนะก็ เน้นกับรถยนต์ที่เป็นเกียร์ออโต้ถ้าเป็น Next Gen เกียร์ออโต้กระบะเนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ท่อน้ำยาแอร์เราก็ออกแบบใหม่ตัวนี้ไม่พลาดเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะทำให้แอร์ที่เราเปิดในห้องโดยสารเนี่ยทำให้แอร์มันเย็นขึ้นนะเพราะว่า Ford เนี่ยเขาวาง วางตรงตัวท่อน้ำยาเนี่ยให้ห่างจากเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนั่นเองนะครับกล่องฟิวส์ตัวนี้ก็อยู่ติดกับแบตเลยการออกแบบของตัวเครื่องยนต์ของ Ford Next Gen ทุกรุ่นเนี่ยก็คือซ้ายของเหลวขวาแบตแล้วก็ฟิวส์นั่นเองนะทำงานแยกส่วนกันนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของตัว Everest Sport Pack คันนี้กันบ้างนะว่าเราเนี่ยเสริมเติมแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ด้านข้างชุดแต่งวิกเตอร์เป็นชุดแต่งวิกเตอร์สี่นิ้วนะครับแบบสีดำด้านเรียบแบบนี้นะครับก็มาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์เลยนะครับคันนี้เราเปลี่ยนอัปเกรดของตัวแม็กยางใหม่นะครับแล้วเรามาดูว่ารายละเอียดของตัวล้อเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ของช่วงล่างของตัว Everest เนี่ยที่มาจากโรงงานเขาจะเป็นตัวปีกนกคู่อิสระบนล่างนะครับก็เสริมกระชับให้รถเนี่ยเวลาเราขับทางโค้งหรือขับด้วยความเร็วเข้าโค้งเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันไม่โยกไม่โยนครับทำให้รถเนี่ยมันเลี้ยวได้แบบ smooth มากยิ่งขึ้นเวลาขึ้นคอสะพานก็ทำให้รถมันทรงตัวได้ดีขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เรามีการอัปเกรดของตัวล้อแม็กยางใหม่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นที่เรียกว่าท็อปสุดเลยนะครับยางเราใช้เป็นของ Toyo เป็นยาง Open Country อาร์ ที เป็นยางที่เรียกว่าขับทางเรียบก็ได้ออฟโรดก็ได้นะครับก็เราขับทางเรียบเนี่ยก็จะแบบเรียกว่านุ่มเงียบเลยนะไม่มีเสียงให้ลูกค้ารบกวนเวลาขับรถอยู่เลยนะนี่ก็ถือเป็นยางเกรดคุณภาพพรีเมียมเลยนะครับซีรีส์ยางเราใช้ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เลยนะเป็นขอบ ยี่สิบ ของตัวยาง Toyo Open Country คันนี้นะครับแม็กเป็นแม็ก Lenso รุ่น gager Ventus นั่นเองนะเป็นแม็กลายยอดฮิตตอนนี้เลยของ Lenso แท้เลยนะครับถือว่าแม็กเข้ากับยางได้ดีลายยอดฮิตของตัว Next Gen Everest ตอนนี้เลยนะครับระบบเบรกดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับหน้าดิสเบรกระบบท้ายก็จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับทีนี้ระบบเบรกก็มีระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันและล็อก อี บี ดี การใจแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส พี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถ แล้วก็มี อาร์ โอ เอ็ม การลดพลิกคว่ำให้ด้วยนะสำหรับตัว Everest ทุกรุ่นเลยนะครับก็เวลาลูกค้าขับรถอยู่เนี่ยถ้ารถมันมีการเอียงต่างๆเนี่ยระบบเบรกเขาช่วยให้รถเราเนี่ย safe ของการแรงของตัวเอียงรถนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับแก้มข้างก็มีคำว่าเทอร์โบบ่งบอกว่ารถเราเป็นเครื่องยนต์ซิงเกิลเทอร์โบนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าแรงบิดสี่ร้อยห้านิวตันเมตรนะครับแล้วก็ด้านข้างระบายความร้อนจากเครื่องยนต์มาด้านข้างได้ด้วยนะครับ กระจกมองข้างซ้ายขวาตัวนี้นะครับมีไฟสีส้ม เวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็นสีส้มซ้ายขวานะครับแล้วก็ครอบกระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นสีดำดำเงาก็ทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะกล้องสามร้อยสิบองศารอบคันมีให้นะครับตัวสปอร์ตที่เป็นแพ็กเกจนะตัวนี้มีกล้องรอบคันให้ไฟสองเท้าครับเวลาเราปลดล็อกประตูเนี่ย ก็จะมีไฟ แอล อี ดี แสงสีขาวเพื่อที่จะให้เวลาลูกค้าเปิดประตูรถเนี่ยทำให้มี แสงสว่างประตูรถตอนกลางคืนนั่นเองนะครับก็ทำให้เนี่ยผู้โดยสารสะดวกสบายในการใช้งานครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ blind spot ให้ด้วยนะตัวนี้ตรงกระจกมองข้างเวลาเราขับรถอยู่เนี่ยรถมีทางซ้ายทางขวาเนี่ยจะมีไฟสีส้มกระพริบตรงกระจกนั่นคือเซ็นเซอร์ blind spot ทำงานนั่นเองนะครับบันไดข้างแบบ side step นะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับของตัวสปอร์ตนะตัวนี้ก็ถือว่าลูกค้าใช้งานได้จริงมีตัวกันลื่นได้ด้วยทำตัวบันไดข้างนะครับ แต่ละคำว่าสปอร์ตเป็นอะคริลิกสีดำด้านแบบนี้นะครับถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียมเนี่ยก็จะเป็นคำว่าไทเทเนียมสีโครเมียมนะครับถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตก็จะเป็นสีดำด้านนะครับบ่งบอกว่ารถเราเนี่ยรุ่นสปอร์ตกับรุ่นไทเทเนียมไม่เหมือนกันนะครับ กุญแจของเราเป็นแบบ smart keyless นะครับตัวนี้ มีปุ่มปลดล็อกรถล็อกรถอยู่ในปุ่มเดียวกันปุ่มเปิดฝาท้ายเรากดฝาท้ายสองครั้งเนี่ยฝาท้ายก็จะเด้งออกนะครับแล้วก็สลักกุญแจเราสามารถดึงสลักกุญแจเนี่ยมา ปลดล็อกประตูหรือล็อกประตูแบบ manual ได้นะครับตรงนี้เราก็บิดล็อกประตูได้เลยกรณีถ้ากุญแจเราแบตหมดนั่นเองนะครับแล้วอีกข้อหนึ่งของตัวสลักกุญแจเนี่ยสามารถเอามาล็อกเด็กได้กรณีถ้าเราขับรถอยู่แล้วมีเด็กอยู่รถเรากลัวกลัวเด็กเขามาเปิดประตูเล่นเวลาเราขับขี่อยู่เราก็สามารถล็อกเด็กได้นะตัวนี้ เราเปิดประตูได้เลยนะครับตัวนี้แล้วเราก็เอาสลักกุญแจมาล็อกเด็กนะครับตัวนี้ บิดได้เลยนะครับตัวนี้ลูกค้าก็สามารถบิดล็อกประตูได้ครับก็ทำให้เวลาเด็กที่เขาอยู่ในห้องโดยสารเนี่ยเขาไม่สามารถเปิดประตูมาเล่นได้นะครับก็ทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับผู้โดยสารที่เป็นเด็กนั่นเองนะครับ ระบบตัวนี้มีมีมาเฉพาะ Ford เท่านั้นนะเพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันการลักพาตัวเพราะว่าในแต่ละประเทศของตัว รถเนี่ย Ford เนี่ยเขาจะส่งขายทั่วโลกนะเพราะว่า บางประเทศอาจจะมีการลักพาตัวค่อนข้างเยอะนะครับ Ford เขาเลยออกแบบระบบตัวนี้ออกมาทำให้ผู้โดยสารที่โดนลักพาตัวเนี่ยสามารถออกจากรถได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบ้ามือประตูเราก็ใส่เบ้า รอบคันให้เวลาลูกค้าเปิดประตูรถเนี่ยก็กลัวสีเป็นรอยเราก็ใส่ครอบเบ้ารองมือให้เลย accessory เราใส่รอบคันให้กับตัวรถเลยนะครับ กันสาดเราก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้าเข้าไปแล้วหลังคาแบบตัวหนีบนะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ rack หลังคาได้เพิ่มเติมได้นะครับฟิล์มติดแล้วครับคันนี้เป็นฟิล์มหกสิบรอบคันเลยนะครับก็ถือว่า เวลาเราขับกลางกลางวันเนี่ยแดดจ้าๆเนี่ยก็ทำให้กันร้อนได้ดีนะตัวนี้ ด้านท้ายอ่าด้านท้ายของตัว Everest Sport เนี่ย Everest ทุกรุ่นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นตัว Trend Sport Titanium Plus เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Wattlink Wattlink ก็จะช่วยให้รถเนี่ยมัน ทรงตัวได้ดีขึ้นเวลาเราขึ้นคอสะพานนะครับก็ทำให้รถเนี่ยมันไม่โยกไม่โยนนะเน้นการความนุ่มเน้นการทรงตัวนะครับ Wattlink จะอยู่ใต้ใต้เพลารถนะครับด้านท้ายนะครับก็เป็นเหมือนกล้ามนะครับคอยยึดรถไม่ให้รถมันโยกมันโยนเวลาที่เราขับด้วยความเร็วนะครับแล้วก็ ลด การกระแทกของตัวช่วงล่างได้ด้วยนะเน้นความนุ่มด้วยนะครับด้านท้ายนะครับก็ดิสเบรกสี่ล้อนะครับดิสเบรกสี่ล้อเนี่ยมีความสำคัญยังไงเวลาลูกค้าเปิดระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยให้รถมันเบรกอัตโนมัติถ้าเรามีดิสเบรกสี่ล้อเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันเบรก smooth มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับง่ายๆคือระบบตัวเนี้ยมามีพร้อมเฉพาะที่เป็นตัว Wildtrak แล้วก็ Everest นะครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายของเราเป็นแบบ Signature เลยนะครับเป็นแบบเป็น Full แอล อี ดี เลยนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟเบรกที่เรียกว่าเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วเราก็ครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยนะครับ accessory เนี่ยต่างๆเนี่ยเราเสริมครบคันให้เลยนะครับ ด้านบนเราใส่สปอยเลอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถคือสีส้ม Serena Orange นั่นเองนะครับมีไฟเบรกด้วยสามตรงสปอยเลอร์นะครับ สวยงามแบบนี้เลยสำหรับตัว Everest Sport คันนี้นะครับ แล้วก็คำว่า Everest เนี่ยจะเป็นสีเทานะครับของรุ่น Sport นะครับก็ทำให้มันดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับอะคริลิกคำว่าสปอร์ตอยู่ด้านท้ายตัวนี้นะครับเป็นสีดำด้านนั่นเองครับแล้วก็เราก็ใส่ตัวที่เรียกว่าถาดรองท้ายของตัว Everest แบบนี้นะครับการลอยการลอยเวลาลูกค้าบรรทุกของด้านท้ายเนี่ยก็มีแผ่น scuff plate ติดให้นะครับตัวนี้นะครับด้านท้ายก็จะเป็นเรียกว่าชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ เป็นวิกเตอร์ที่มาพร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังซุ้มล้อมีมาให้ครบเลยแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วทีนี้เราก็กล้องมองหลัง เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะมีภาพออกที่จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับ ภายในของรุ่น Everest ก็จะกว้างขวางนั่งสบายนะครับผู้โดยสารที่เป็นเด็กหรือเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็สามารถนั่งได้นะครับตั้งใจเลยตัวนี้นะครับเบาะแถวที่สามปรับแบบมือนะครับลูกค้าก็สามารถ ดึงแบบมือแล้วก็ลดลงได้นะครับถ้าเป็นรุ่น Titanium Plus จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับถ้าเป็นสปอร์ตจะเป็นแบบปรับมือนั่นเองนะครับภายในเจ็ดที่นั่งเนี่ยก็เรียกว่าถ้าลูกค้าเน้นบรรทุกเนี่ยก็สามารถปรับพับนอนได้สองตำแหน่งเลยนะเบาะแถวสองแถวสามทำให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถขนของได้นะครับก็ภายในถือว่ากว้างขวางนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับทีนี้ตัวกุญแจถ้าเราจะปิดฝาท้ายเนี่ยสามารถเตะเท้าแฮนด์ฟรีได้กดที่บนฝาท้ายได้แล้วก็กดที่รีโมทได้สองครั้งนะครับฝาท้ายก็จะเด้งปิดนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นระบบไฟฟ้ารอบคันสำหรับตัว Everest Sport Package คันนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในของผู้โดยสารกันบ้างว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับ เมื่อเราเปิดประตูเข้ามานะครับเบาะแถวที่สองเนี่ยของผู้โดยสารฝั่งคนนั่งเนี่ยก็จะมีการที่เรียกว่าปรับเบาะแบบสี่สิบห้าองศาเราจะมีสลักดึงบนบนเบาะแล้วก็ปรับ ก็จะเอียงแบบสี่สิบห้าองศานะครับถ้าลูกค้าจะขึ้นเบาะหลังหรืออยากจะปรับพับนอนเบาะเนี่ยก็สามารถปรับได้นะครับเราดันเบาะไปให้สุดแล้วเราก็ปรับตัวนี้นะครับ เบาะแถวสองแถวสามก็จะพับนอนราบเลยแล้วก็สามารถขนของบรรทุกได้นะครับ ด้านบนของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก็จะมีช่องแอร์สองช่องด้านบนลูกค้าก็สามารถปรับตำแหน่งของแอร์ได้นะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหลัง ปรับแรงลมของแอร์ได้เลยแล้วก็มี ยู เอส บี ไดรฟ์ ซี ให้ผู้โดยสารสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ด้านบนของตัวผู้โดยสารเนี่ยก็ถือว่านั่งสบายนะครับไม่อึดอัดอ่าประมาณนี้นะครับก็กว้างขวางนะครับนั่งสบายเลยนะครับผู้โดยสารที่ขายาวหน่อยก็ถือว่า นั่งแบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับภายในเป็นสีเบจทั้งหมดเลยนะครับของตัว Everest Sport นะเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีดำนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ฝั่งผู้โดยสารคนขับของรุ่นสปอร์ตนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับตัวนี้ถ้าเราจะปรับเดินหน้าถอยหลังของเบาะเนี่ยก็ปรับด้านหน้านะครับถอยหลังก็ถอยหลังนะครับแล้วก็ปรับ เอนเบาะสี่สิบห้าก็ปรับได้เลยนะครับหรือเราถ้าเราขับรถทางไกลนะครับเราเมื่อยเราเมื่อยหลังเราก็มาปรับตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวดุลหลังไว้นะครับไม่ให้เราเมื่อยหลังเวลาเราขับทางไกลนั่นเองนะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีดำแบบนี้ทั้งรอบคันเลยสำหรับตัวสปอร์ตนะครับ ประตูฝั่งคนผู้โดยสารคนขับมีปุ่มที่เรียกว่าปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับสี่บานเลยนะครับ ฝั่งผู้โดยสารคนขับมีปรับพับเลนกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่มปลดล็อกประตูและก็ล็อกประตูอยู่ฝั่งคนขับทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลกลาง ฝั่งผู้โดยสารคนขับนะครับ ไฟเนี่ยเป็นแบบอัตโนมัตินะเวลาลูกค้า สตาร์ทรถทุกครั้งนะไฟก็อยู่ตำแหน่ง A ก็คืออัตโนมัติกลางวันดับกลางคืนเปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับ ไฟตัดหมอกลูกค้าก็สามารถเปิดปิดได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการปรับเรือน ไมล์หน้าจอเวลาเราขับกลางคืนเนี่ยถ้าแสงสว่างหน้าจอเนี่ยมันสว่างเกินไปใช่ไหมเราก็สามารถบวกลบไฟได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็การปรับเลนไฟนะครับ ถ้าลูกค้าเนี่ยบรรทุกของท้ายกดนะหน้ามันเชิดเราก็สามารถปรับเลนไฟได้สี่ระดับเลยตัวนี้นะครับ เลื่อนตำแหน่งไฟได้เลยนะครับ ของตัวเอเวอเรสต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วคู่หน้าเลยนะครับ ฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถวางแก้วน้ำได้เลยนะ แบบนี้สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ช่องแอร์ของรุ่น Next Gen ทุกรุ่นเลยนะ ตั้งแต่สปอร์ตยัน Everest เนี่ยก็จะออกแบบให้มันยาวแบบนี้นะเพื่อที่จะให้ลมแอร์ของของเวลาเราเปิดใช้งานแอร์เนี่ยทำให้ลมเนี่ยมันเย็นขึ้น ผู้โดยสารก็สามารถรับแอร์ได้ได้แบบค่อนข้างไวนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ลูกค้าก็สามารถปรับได้นะ เรามีสลักตรงใต้พวงมาลัยนะครับเราก็ปรับลงมาแล้วก็ ยืดเข้ายืดออกได้นะครับ แล้วก็ปรับขึ้นลงได้นะครับนี่ลูกค้าก็สามารถปรับได้สี่ระดับเลยนะครับ ถ้าระดับไหนที่เราพอใจแล้วเราก็สามารถล็อกที่ใต้พวงมาลัยได้นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นแบบเรียกว่าใช้งานแบบสบายๆครับ ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงก็สามารถขับได้นะพวงมาลัยเบามือนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตรงหน้าจอกันบ้างนะครับ ในส่วนของหน้าจอครับ หน้าจอของตัว ฝั่งคนขับเนี่ยจะมีปุ่มพวงมาลัยที่เรียกว่าซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ฝั่งขวาเป็นที่เรียกว่าเป็นการตั้งค่าของตัวหน้าจอฝั่งคนขับนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เรากดสามขีดเข้าไปนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าของตัว My View เดินทางน้ำมันออฟโรดนะครับ การลากจูงนะครับ ตำแหน่งเครื่องเสียงนะครับ โทรศัพท์ การตั้งค่าจอมีอะไรบ้างนะครับ การตั้งค่าจอก็มีระบบเนื้อหาบนหน้าจอนะครับ มุมมองคลาสสิกนะครับของตัวจอนั่นเองนะครับ แล้วก็ซ่อมบำรุงรถยนต์มีอะไรบ้างนะครับ ซ่อมบำรุงรถยนต์ก็จะมีตัวคุณภาพของน้ำมันเครื่องนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราต้องเปิดฝากระโปรงดึงก้านวัดมาเช็คของคุณภาพน้ำมันเครื่อง แต่ทาง Next Gen ทุกรุ่นของเราเนี่ยไม่ต้องแล้วครับ เราเข้ามาที่โหมดการตั้งค่านะครับเราก็ปรับมาที่โหมดซ่อมบำรุงรถยนต์แล้วก็เช็คคุณภาพของน้ำมันเครื่องว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องของตัวรถนั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายๆเลยสำหรับผู้โดยสารนะครับ ก็ สามารถเช็คได้นะครับ ปุ่มพวงมาลัยด้านด้านขวาก็จะเป็นการเซตค่าหน้าจอของตัวฝั่งคนขับทั้งหมดเลยนะครับนี้เราดูฝั่งซ้ายกันบ้างฝั่งซ้ายก็จะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ มีระบบ เรียกว่าให้รถมันอยู่ในช่องทางนะครับเบรกอัตโนมัติ มีการใช้งานยังไงบ้าง เรามาดูกันนะครับ Lane Keeping นี่จะทำงานก็ต่อเมื่อเวลาเราขับรถด้วยความเร็ว หกสิบห้า ขึ้นไปนะครับ Lane Keeping ก็คือการรถออกนอกเลนนะครับ สามารถเปิดปิดระบบได้นะครับ ก็คือถ้าเราขับรถอยู่รถเราเฉียงออกนอกเลนถนนเนี่ยก็ทำให้รถเนี่ยเขาจะดึงกลับดึงพวงมาลัยกลับมาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบความปลอดภัยที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ระบบผู้ขับขี่กันเราหลับในนั่นเองนะครับ limit ก็คือจำกัดความเร็ว เราจะให้รถเราวิ่งจำกัดความเร็วเท่าไหร่ เรากดไปนะครับ แล้วเราก็เซตความเร็วที่บวกลบตัวนี้นะครับ ความเร็วเขาก็จะขึ้นเป็นหลักหน่วยให้เรา ถ้าเรากดเซตบวกค้างไว้นะครับ ระบบก็จะขึ้นเป็นหลักสิบ เราจะล็อกความเร็วที่เท่าไหร่เราก็ล็อกได้เลยนะครับรถเราวิ่งได้แค่ เก้าสิบ เท่านั้นนะเพราะว่าเราล็อกความเร็วไว้นะครับรถเราจะวิ่งได้แค่ เก้าสิบ ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วจำกัดความเร็วเราก็กดเซตบวกเข้าไปนะครับรถก็รถเราก็จะวิ่งความเร็วที่เราจำกัดไว้ว่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับ limit ก็คือจำกัดความเร็วนะครับถ้าล็อกความเร็วก็คือระบบ Adaptive Cruise Control นะครับทำงานร่วมกับระบบ Stop and Go เรากดระบบ Adaptive รถก็จะให้เราเซตค่าของความเร็วของตัวรถครับเราก็กดเซตบวกเข้าไปนะครับเราจะให้รถเราวิ่งเท่าไหร่ความเร็วเท่าไหร่นะครับมีเบรกอัตโนมัติช่วยด้วยระบบ Adaptive Cruise Control นะครับเราก็สามารถเซตความเร็วได้ตัวนี้นะครับรถเราขับรถตามคันหน้ารถคันหน้าหยุดรถเราหยุดตามรถคันหน้าออกตัวรถเราออกตัวตามนะก็เรียกว่าเป็นระบบ Stop and Go เข้ามาช่วยจากระบบ Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขีดจำกัดของตัวรถนะครับว่าเราจะให้รถเราเนี่ยห่างรถคันหน้ากี่ขีดเราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับสี่ขีดสามขีดสองขีดหรือหนึ่งขีดเราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับของตัวฝั่งพวงมาลัยฝั่งขวาคือตั้งค่าหน้าจอฝั่งซ้ายคือเป็นการเซตค่าระบบ การขับขี่แล้วก็ความปลอดภัยนั่นเองนะครับ จอดิจิตอลแปดนิ้วฝั่งคนขับมีการวัดค่าอะไรบ้างนะฝั่งซ้ายก็วัดความร้อนความเย็นของอุณหภูมิน้ำนะครับตรงกลางจอก็จะเป็นแบบดิจิตอลแบบตัวเลขครับลูกค้าก็ดูความเร็วเป็นตัวเลขตรงกลางหน้าจอดิจิตอลได้นะฝั่งขวาก็จะเป็นการเช็คของตัวน้ำมันในถังว่าเราวิ่งได้อีกกิโลน้ำมันถือถึงศูนย์นะครับมีกี่ขีดในการบอกของตัวน้ำมันในถังนะครับตรงกลางจอก็มีระบบที่เรียกว่าเป็นระบบ Adaptive Cruise Control เมื่อเราเปิดใช้งานระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ย Lane Centering ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติก็คือเป็นระบบที่เรียกว่าควบคุมรถให้อยู่ช่องทางนั่นเองนะครับตรงกลางของตัวจอก็จะบอกตำแหน่งของตัวเกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี เอ็ม เราเข้าเกียร์ไหนอยู่นะครับรถก็จะไฟของตัวเนี่ยก็จะแสดงตรงตำแหน่งของเกียร์สีเหลืองนั่นเองนะครับ คอนโซลกลางก็บอกตำแหน่งของ Airbag ของเรา Airbag มีทั้งหมด เจ็ด ลูกเลยนะครับด้านหน้าม่านถุงลมนิรภัยแล้วก็หัวเข่าทั้งหมด เจ็ด ลูกสำหรับตัว Airbag ของรุ่น Everest เลยนะครับ จอ Sync โฟร์ เอ สิบสอง นิ้วมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะมีวิทยุโทรศัพท์การต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto ให้เราได้ใช้งานของตัวแอปพลิเคชันผ่านมือถือได้เลยนะไม่ต้องมาเสียบสาย ยู เอส บี ให้มันยุ่งยากแล้วนะครับก็เป็นระบบที่เรียกว่าเปิดบลูทูธก็ใช้งานได้เลยนะครับ การตั้งค่าของจอมีอะไรบ้างนะครับมีระบบควบคุมก็คือ Auto Hold Auto Brake Hold ก็เป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าแบบอัตโนมัติเลยนะครับมีตำแหน่งของเสียงรายการโทรศัพท์ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินผู้ขับขี่นะครับ การตั้งค่ารถยนต์ทั่วไปนะครับการเชื่อมต่อการอัปเดตซอฟต์แวร์ระบบสั่งงานด้วยเสียงของ Ford นะครับแล้วก็โหมด Wireless นั่นเองนะต่างๆการตั้งค่าเซตค่าต่างๆเนี่ยก็อยู่ที่หน้าจอแล้วก็สามารถเซตค่าระบบได้เลยนะครับเราจะดูกล้องสามร้อยหกสิบองศาเราก็กดเข้าไปนะครับรถก็จะแสดงผลกล้องรอบคันให้เราเลยนะครับเราจะซูมซ้ายซูมขวาเราก็สามารถซูมซูมได้นะครับเราจะดูฝั่งซ้ายเท่าไหร่นะครับนี่ฝั่งขวาเท่าไหร่ในการ วัดของเซ็นเซอร์ด้านหน้าแล้วก็รอบคันให้เรานะครับ ก็เรียกว่าเป็นระบบ แพ็กเกจที่เพิ่ม ห้าหมื่นแปดพัน ก็ได้เป็นระบบกล้องรอบคันให้นะครับในส่วนของคอนโซลด้านล่างก็จะเป็นแบบแอร์ปรับแอร์แบบอัตโนมัติเลยนะครับซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่ เราก็สามารถปรับแอร์ได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับหรือปรับแบบ manual ก็ได้นะครับ เพิ่มแรงลมไฟฟ้า Max Max เอ ซี นะครับการกินเข้ารถไฟฉุกเฉินลูกค้าก็สามารถปรับแบบ manual ได้อัตโนมัติได้นะครับ แท่นชาร์จ wireless นะครับมีให้นะครับลูกค้าก็สามารถชาร์จแบตผ่านแท่นชาร์จ wireless ได้เลยนะครับมี ยู เอส บี ได้ C ให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้นะครับเราก็หัวเกียร์ของเราเป็นแบบ Select Shift บวกได้ลบได้หก speed เลยนะครับตัวนี้มีเกียร์ manual คือตัว M เราสามารถบวกลบที่หัวเกียร์ได้หก speed เลยนะครับตัวนี้เป็นแบบ Select Shift นั่นเองนะครับ เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงคอนโซลกลางนะปรับโหมดการขับขี่เมื่อเรากดปรับโหมดการขับขี่เนี่ยหน้าจอแปดนี้ก็จะแสดงผลให้เราได้การปรับโหมดสี่โหมดนะปกตินะครับ อ่า Eco นะครับตัวนี้แล้วก็ลากพ่วงแล้วก็ถนนลื่นในการปรับโหมดการขับขี่สี่โหมดเลยนะครับ แล้วก็ระบบ traction control นะครับตัวนี้ป้องกันรถตกตัวล้อฟรีเป็นการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ระบบเซ็นเซอร์รอบคันเราสามารถเปิดปิดระบบได้นะครับ ช่องวางแก้วสองช่องสำหรับผู้โดยสารคนนั่งแล้วก็คนขับนะครับในส่วนของคอนโซลกลางนะครับภายในก็เป็นสีดำทั้งหมดสำหรับรุ่น Everest Sport นะครับมีช่องใส่ของด้านหน้าด้วยนะตัวนี้ลูกค้าก็สามารถใส่ของได้นะครับ ไฟห้องโดยสารสามารถเปิดปิดได้ด้านบนเลยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านบนกระจกเนี่ยก็เป็นเซ็นเซอร์ที่ วัดแสงเปิดปิดไฟอัตโนมัติเวลากลางคืนไฟก็จะติดเวลากลางวันไฟก็จะดับนั่นเองนะครับแล้วก็มีระบบ lane keeping เข้ามาช่วยด้วยสำหรับเซ็นเซอร์บนกระจกด้านบนภายในของตัว Everest Sport นะครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นสปอร์ตที่เรียกว่าเป็นรุ่นยอดฮิตที่ขายดีตอนนี้นะครับราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน ถ้าเพิ่มแพ็กเกจก็อีก ห้าหมื่นแปดพัน นะครับหรือจะเพิ่มสีก็อีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับก็ถือว่าเป็นระบบการขับขี่ที่ ฮอตฮิตเลยนะตัวนี้รุ่นสปอร์ตนะครับก็ถือว่าเป็นระบบเริ่มต้นสำหรับตัวขับสองนะครับสำหรับพี่เป็นเพจทุกท่านสนใจอยากทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นของรุ่น Everest Sport คันนี้นะครับราคารถ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน นะครับสนใจก็ทักสอบถามได้ที่ ฟอร์ด แอปเปิ้ล พระนครเกษตรนะมีหรือช่อง YouTube ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองนะครับทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านแล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านนะครับคลิปนี้เรามีรถรุ่น Everest Sport มาให้พี่เพจได้ชมกันแต่งสวยๆแบบนี้นะครับก็ถือว่า ถูกใจพี่เพจทุกท่านนะครับก็สนใจทักมาสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีรถอะไรแต่งให้สวยเดี๋ยวเราจะพาพี่เพจทุกท่านมาชมกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ